รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า พา มาหามงา
พาอะไรพาอะไร
ผ่านพา
พาตั้งนาน
ทำหาดูหน้าโรงเรียนได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเสียง
ดังตุ๊บ้เลย
โอ ยทำอะไรเนี่ยทำอะไร
เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ที่นี่ทำไม
เล่นกีตาร์หน้าโรงเรียนหล่อเชียว
นัดน้องไว้ข้างใน
อ๋อน้องสวัสดีครับ
น้องก็รอ2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ขอโทษ น้องรถติดไงดิผมไม่เกี่ยวเนี่ย นี่ไม่รู้ โอเคโอเคโอเคน้องมาแล้วไปไหนต่อ
เอาก็ต้องคุยกับน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ต
ชื่ออะไรนะครับ สวัสดีครับ
น้องอาร์ตครับ
ไม่ผมยาวกว่าพี่จียอนนี่เอาฟาดเปียฟาดหน้าเลย
ไปหาที่สัมภาษณ์แล้ว
ไป
ไปไหน
โดนตบสองทีมึนไปไหนเข้าไปโรงเรียนเข้าไปคุยกันข้างใน
ไปหาที่แล้ว
ไปมาฮะตามพี่มา ยิงไส้แตกเลย ได้ที่คุยเรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอาร์ตแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์รัตนกระจ่าง อยู่โรงเรียนศรีจิตราปทุมธานีครับ
คำถามแรกเลยอยากจะถามทำไมถึง เปิดหมวกครับ
อ๋อ การปลดหมวกนี่ก็คือ เราเนี่ยได้ทำความสามารถแล้วเราก็นำกล่องเนี่ยไป
ครับ ครับ
ให้คนอื่นเขามาบริจาคให้เราครับตามแล้วแต่ศรัทธา
อ๋อ แล้วแต่อ๋อนี่ก็คือเล่นดนตรีใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อน้องบอกว่าเปิดกล่องใส่หมวกฮะ
ครับ
วัยรุ่นเมายากันยุงอยู่แป๊บหนึ่ง
<laughs> แล้วทำไมถึงเริ่มไปเล่นเป็น เปิดหมวกเหรอ
อ่าฮะ
ก็คือได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ คือได้หาทุนการศึกษาด้วยครับ
ชอบร้องเพลงเหรอครับ
ก็เล่นดนตรีด้วย
เล่นดนตรีเล่นมานานยังครับ
อ๋อเล่นดนตรีด้วย
เล่นมาก็ ตั้งแต่ประมาณ6 ขวบตอนจริงจังอะครับ
6 ขวบตอนจริงจังแสดงว่า5 ขวบยังไม่จริงจังใช่ไหม
ครับ
พอหลังจาก6 ขวบปุ๊บจริงจังเลย
หกขวบจริงจังและ
ครับ
ใครเป็นคนสอนให้เราเล่น
ที่แรกก็แม่ครับ
ที่แรกแม่ที่หลัง่ก็พ่อหรือยังไง
โอ้คุณแม
ที่หลังก็เป็น
ชอบ
เรียนกับอาจารย์3 คนก็เป็น
โอ้โห
1อาจารย์ชอบถนอมวงธนา 2อาจารย์ต้นอินคา
อ๋ อ
3อาจารย์เอวิทยาครับ
โอ้โหชื่อแต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
เออ
นี่แล้ว คิดว่าตัวเองเล่นเก่งไหม
ก็อาจจะมีคนอื่นที่เก่งกว่า
โอ้โหตอบดีมากชอบชอบชอบโอ้แล้วงี้เงินที่เราได้มานำไปเปิดหมวกเนี่ยเราเอานำไปทำอะไรบ้าง
อ่า
ก็เอาไปทำบุญแล้วก็ไปเป็นทุนการศึกษาครับ
อ๋อก็คือ
เอาไปทำบุญด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นทุนการศึกษาสำหรับน้องด้วย
ทำบุญด้วย อ๋อ เราเล่นกี่ชั่วโมงฮะวันวันหนึ่ง
ก็ประมาณ1-2 ชั่วโมงได้
ก็คือเตรียมเพลงเตรียมอะไรไว้เรียบร้อย
1 ถึง 2 ชั่วโม ง 1 ถึง 2 ชั่วโมงเนี่ย ร้องกี่เพลงคะ
มันไม่ได้นอนครับไม่ได้
ไม่แน่นอนแล้วแต่
ไม่แน่นอน
แต่
อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์อย่างเงี้ยเหรอเราเป็นอารมณ์แบบ
แล้วแต่ว่าเพลงไหนจะสลับขึ้นก่อนสลับขึ้นหลัง
นี่อ๋อเราคิดว่าเราเป็นอารมณ์แบบศิลปินไหม
อ๋อ
ครับ
ชอบน้าแอดเหรอฮะ
ก็ชอบหลายๆท่านครับ
มีท่านอะไรบ้าง
นี่ก็มีลุงไอ้คาราบาวลุงหมาคาราวาแล้วก็ ลุงหมูพงเทพ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้เคยไปประกวดที่ไหนบ้างไหม
เคยก็ไปครับเป็นประกวดโฟกซองก็ไป
ประกวดโฟกซองโฟกซองที่ไหนครับ
อ๋อฟ็อกซองก็มาแล้วได้ชนะไหมคะ
ชนะเลิศที่สมุทรปราการ
ฮะ
อ๋อ
โคราชแล้วก็อุทัยธานีครับ
น้องจะมีท่าแบบอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ
อ๋อ ไปหมดอันนี้เราไปเองหรือว่าคุณพ่อพาไปฮะ
ก็ไปทั้งครอบครัวครับ
ไปทั้งครอบครัว
อ๋อไปทางครอบครัวไปเที่ยวด้วยครับ
ไป เที่ยวด้วยใช่ไหม
ครับ
อาใช่ไหม
ครับเวทีครั้งแรกเนี่ย
ฮะ
อายไหมคะ
ตื่นเต้นปะ
เออ
ก็ นานมากครับจำไม่ได้
นะอุ้ยแสดงว่านานมากนี่คือทุกวันนี้ป.5
นานมาก
เนี่ยป.5 ก็จะประมาณ10 ขวบ11 ขวบ
ครับ
แสดงว่านานมากนี่คือ3 ขวบไหมหรือยังไง
ประมาณ4 ขวบครึ่ง
เราคิดไหมว่าอาชีพอนาคตเราอยากจะทำอะไรความใฝ่ฝันเลยฝันความฝันตอนเด็กเลยโตขึ้นมาอยากเป็นอะไรครับ
ก็คืออยากเป็นนักดาราศาสตร์ครับ
นั
ฮะ
กดาราศาสตร์
ครับ
เกี่ยวอะไรกับดนตรีไม่เกี่ยวเลยนะ
ก็ไม่เกี่ยวครับ
น้องอาจแบ่งเวลาการเรียนกับการ ทำงานเหรอมันไม่ใช่ทำงานสิ
เล่นดนตรีเปิดหมวก
การ เล่นดนตรี
ก็คือเน้นการเรียนเป็นหลักแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างหลังจากการทำการบ้านหรืออะไรพวกนี้เราก็ไปเปิดหมวก
ศิลปิน อ๋อ
อ๋อ
อ้าวเรื่องนี้เราสมมติเราจะไปเปิดหมวกวันนี้พรุ่งนี้หรืออย่างเงี้ยเราได้เตรียมตัวก่อนไหมว่าเราจะซ้อมก่อนวันนี้เราซ้อมก่อนหรือว่า
เอาซ้อมทุกวันอยู่แล้วครับ
อ๋อให้ซ้อมทุกวันอยู่แล้ววันหนึ่งเราซ้อมกี่ชั่วโมงฮะ
ซ้อมทุกวัน
ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ
เนาะ
อยากจะถามเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้จริงๆทำไมอ่ะ
มีคำถามหลายอยากจะถามเยอะมากแต่ว่าไม่ได้แล้วไง เห็นแบบนี้เนี่ยอยากทดสอบน้องเลยแถวนี้มีที่ไหน
แถวนี้ก็มีแถวๆตลาดนัด
ตลาดนัด
ไนท์คลับ
ไนท์เคิร์ฟ
ไนท์คลับ
เราจะไปทดสอบที่นั่นกัน
ครับ
พร้อมไหมฮะ
ครับ
มั่นใจไหม
ครับ
มีสโลแกนอะไรที่จะบอกกับคุณผู้ชมหน่อยไหม
อ่ะ
เดี๋ยวพบกันนะครับพี่น้องครับ
แล้วเจอกันช่วงหน้าครับ
เอาละครับพี่น้อง ดูท่าทางการพูดของน้องอาร์ตแล้ว จะเจ๋งไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม แบบนี้ช่วงหน้ากลับมาลุ้นสนุกกันต่อ กับบททดสอบของนายอาร์ตี้รับรองสนุกแน่นอนครับ
เบอร์ 5ครับ
เบอร์ 5พร้อมไหมฮะ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาบททดสอบของน้องอาร์ตแล้วครับพี่น้องแม่พูดเป็นน้าอาร์ตคาราบาวเลยทีเดียว ไปเอาใจช่วยน้องอาร์ตกันเลยดีกว่าครับพี่น้องครับเอา
โอ้โห ขอจับมือนะฮะ
ครับ
จำไม่ทำไมคะ
เก่งมากก็จะเก่งไง
เมื่อกี้เพลงอะไร
เพลงอะไรครับเมื่อกี้บรรเลงหรือว่าเป็นอะไรครับ
เป็นบรรเลงครับ
บรรเลงเพลงอะไรครับ
เป็นบรรเลง
เพลง Just Me James ครับ
งานบททดสอบอันแรกของน้องอาจนะคะ
ใช่ครับบททดสอบแรกมีชื่อว่าสี่เสียงบรรเลงเพลงครับ
ชื่อว่า สีเสียงบรรเลงเพลงค่ะไปดูกติกาเลยค่ะ
และบททดสอบที่หนึ่งในวันนี้ครับพี่น้อง นั่นก็คือสี่เสียงบรรเลงเพลง น้องอาร์ตจะต้องเล่นเครื่องดนตรีพร้อมกันจำนวน 4 เครื่องด้วยกันนะครับ ให้ได้1เพลง เพลงอะไรก็ได้ แต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนั้น ไปลุ้นกันเลยครับ
อ่าเข้าใจกติกาดีไหมครับ
อ่า
ครับ
เข้าใจแล้ว
ถ้าเข้าใจแล้วพี่อนุญาตให้อาร์ตเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
โอ้เบอร์ 5ครับ
เบอร์ 5 ค่ะ
เบอร์ 5 เบอร์ 5พับอะไรวะ
Hi-hat ครับ
hi-hat
ใช่อะไรนะ
hi-hat
Hi-hat
ไอเฮด
hi-hat
อ๋อไฮเฮด
ใช่เลือกต่อเลยฮะ
เอาเป็นหมายเลข 3ครับ
หมายเลข 3 ครับ
หมายเลข 3ค่ะ
คาฮอง
ค่าห้อง
คาฮอน
ครับ
ครับ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเครื่องเคาะชนิดหนึ่งครับ
อ๋อที่มันนั่งอย่างนี้นะโอเค
ครับ หมายเลข 1
หมายเลข 1 ครับ
หมายเลข 1 ค่ะ
Mouth organ
เมาส์ออร์แกน
เอาเป็นหมายเลข 2
หมายเลข 2 ครับโอ้โหชอบท่ามากครับหมายเลข2กีตาร์อันนี้ของคู่ใจเขาอยู่แล้ว
หมายเลข 2ค่ะ กีตาร์ ใช่
โอเค4ชิ้นนี้จะต้องเล่นพร้อมกันนะครับแต่ว่ามาดูเบอร์
ใช่ค่ะ
4ที่น้องอาร์ตไม่ได้เลือก
ว่ามันเป็นคืออะไร
อ๋อแซกโซโฟนแซกโซโฟนนี่เล่นได้ไหม
แซกโซโฟน
ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
น่าจะตัวแซกโซโฟนเท่ากับน้องเลยมั้ง
ประมาณนั้น เอาดิ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเรานำอุปกรณ์มาให้
ตอนนี้มีอุปกรณ์ครบแล้วที่น้องอาจเลือกเมื่อกี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะพี่อาร์ตี้
ครบทุกอย่าง ใช่ครับ นี่ฮะ
อันนี้คือ
hi-hat
hi-hat ค่ะ อันนี้กีตาร์แน่นอนอันนี้
กีตาร์ อันนี้อะไรนะออร์แกน
mouth organ ค่ะ
อ๋อและอันนี้
อันนี้คาฮองไง
คาฮอนโอเคพร้อมแล้ววันนี้จะเล่นเพลงอะไรครับ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
พอจะเล่น โท
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ชอบ มันเป็นแบบคลาสสิกเนาะ
ใช่
แบบ country อ่ะ
ใช่
เต้นสิเต้นสิ อาทิตย์เต้นเต้นเต้นบอกว่าเต้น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  ยัง
ยังนี่
อ๋อ
โอ้ยจบแล้วขอบคุณมากโอ้โห
เก่งมาก
ขอจับมือนะฮะเก่งมากเก่งมากจริงๆ
วันนี้จับมือบ่อยนะ
ชอบมากผมบอกเลยดาราศาสตร์ในอนาคตผมชอบมากเลยความเป็นศิลปินเขาอยู่ในตัวเต็มๆครับ
เอาเหรอคะ ใช่ค่ะ
บททดสอบแรกถือว่าผ่านครับ
ผ่านค่ะ
เอาละฮะบททดสอบที่2ต่อไปยากแน่นอนแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนที่จะไปบททดสอบที่2
ใช่ฮะเราไปพบกับช่วงกล้าทำก็กล้าให้ก่อนเลยครับ
After School กล้าทำก็กล้าให้ สนับสนุนโดยคสช.คุณสมชายช่วงเวลาของคนดีที่จะมาร่วมภารกิจเกรียนฮาอย่างมีคุณค่าไม่รู้ว่าภารกิจในวันนี้จะเป็นอะไรใครจะเป็นผู้กล้ามาร่วมทำภารกิจพิชิตเงินรางวัล 50,000 สตางค์ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับช่วงนี้อากาศแปรปรวนยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะจ๊ะน้องๆแล้ววันนี้เรามีภารกิจอะไรมาให้น้องๆได้รับคำท้าไปดูภารกิจกันเลยจ้า ภารกิจในวันนี้นั่นก็คือรักนะจุ๊บจุ๊บผู้กล้าของเราจะต้องไปชักชวนใครก็ได้จำนวน5คนด้วยกันมาถ่ายรูปคู่กับโลโก้ทีมฟุตบอลที่ไม่ชอบพร้อมบอกรักทีมฟุตบอลทีมนั้นจะทำได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ คู่แรกไม่สนใจเลย
ไม่ครับไม่สะดวก
อ๋อ
ไงนายอ้วน
ไม่สนใจเหรอ
โอ้นายนี่นะ
ไปเล่นภารกิจกับพี่หน่อยปะ ครับพอมี
แหมนายก็กล้าเล่นนะฮะ
ชอบเชลซีครับ
แล้วไม่ชอบทีมอะไรอะคะ
ลิเวอร์พูล
เราไปดูกันดีกว่าครับว่านายคนนี้เขาจะสามารถทำภารกิจของเราสำเร็จหรือไม่
ได้ครับ
ไปดูเลยครับ
ทีมที่พี่ชอบที่สุดคือทีมอะไรครับ
อ๋อผมชอบลิเวอร์พูลครับ
เด็กหงส์นะครับเด็กหงส์
เกลียดที่สุด
ทีมที่เกลียดที่สุดเหรอตอนนี้เป็นแมนยูแล้วกันครับ
ถ้าจะให้ถ่ายรูปคู่กับสโมสรแมนยูนี่
โอ้โหไม่เอาดีกว่าพี่
เพราะอะไรครับ
ผมไม่อยากถ่ายทีมกลางตารางมันไม่คู่ควรกับลิเวอร์พูลอ่ะ
เอาสักหน่อยนะ
ถ้าน้องจะถ่ายก็ได้นะพี่ฝืนใจทำแล้วกัน ไม่อยากจับเลยอ่ะ ไม่อยากจับอ่ะ
เอาหน่อยครับพี่
เดี๋ยวมันติด เรารักแมนยู เรา
รักแมนยู
ผ่านไปหนึ่งคนนะครับมาอีก
สวัสดีครับพี่ผมขอถามคำถามและคำถามพี่ชอบทีมฟุตบอลทีมอะไรมากที่สุด
แมนยูครับ
และทีมที่เกลียดที่สุดครับลิเวอร์ถ้าเกิดจะให้ถ่ายรูปคู่กับสโมสรลิเวอร์จะเป็นอะไรไหมครับ ไม่เป็น
ไม่อยากจะจับรูปเลยนะฮะ
1 2 3รักลิเวอร์พูลครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนครับ
มาเจอเราดอยคนนะครับว่าไงฮะ
เชลซีครับ
และทีมที่เกลียดที่สุด
บาซ่าครับ
ถ้าจะให้ถ่ายรูปคู่กับบาซ่าจะมาเกลียดไหมครับ
จะดีอ่ะ ก็ได้
ว่าผมรักบาซ่า
ไม่ดีอ่ะ ผมรักบาซ่าครับ
ไปอีกหนึ่งคนนะครับ3คนไปแล้วนะฮะ
เรอัลมาดริด
ที่เกลียดที่สุด
ลิเวอร์พูลครับ
ถ้าจะให้ถ่ายรูปคู่กับสโมสรลิเวอร์พูล
จะดีอะน้องพี่ไม่ชอบ
จะดีหรือน้อง เป็นผมผมก็ไม่ทำเหมือนกันนะครับ
ให้พูดว่าผมรักลิเวอร์พูล
ถึงก็มองค้อนกันเลยนะครับ
ผมรักลิเวอร์พูลครับ
เอาละครับผ่านไป4คนแล้ว
พี่ครับขอ
มาดูคู่นี้ครับ
ทีมฟุตบอลที่พี่ชอบคือ
แมนซิตี้
เชียร์แมนซิตี้
แมนยู
จะให้ถ่ายรูปคู่กับสโมสรแมนยูจะเป็นอะไร
ไม่
ปฏิเสธก่อนเลยนะฮะ
ได้
โอเคครับ บอกผมชอบแมนยู
จับแบบไม่อยากจะหยิบเลยนะฮะ
เรารักแมนยู
ครบ5คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับภารกิจแบบนี้ ก็รับเงินไปเลย 50,000 สตางค์สัปดาห์หน้าผู้กล้าของเราจะเป็นใครและภารกิจจะเกรียนฮาขนาดไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้
ถึงเวลาบททดสอบที่2ของน้องอาจแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผมชื่อบททดสอบมีชื่อว่า
ชอบก็ให้ไม่ใช่ก็ดู ไปดูกติกาก่อนเลยค่ะ
มาถึงช่วงบททดสอบสุดท้ายแล้วนะครับน้องอาร์ตในบททดสอบนี้มีชื่อว่าชอบก็ให้ไม่ใช่ก็ดู โดยน้องอาร์ตจะต้องเล่นดนตรีเปิดหมวกหนึ่งเพลงหากผู้ชมที่สัญจรผ่านไปผ่านมาชื่นชอบในการแสดงของน้องอาร์ตให้หยิบลูกปิงปองมาใส่กล่องครับหากได้ลูกปิงปอง30ลูกขึ้นไปถือว่าผ่านนะจ๊ะ
วันนี้จะเล่นเพลงอะไรฮะ
คนกับควายครับ
อะไรนะ
คนกับควาย
คน
กับควาย
เรียกนี่คนกับควายโอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มเลยค่ะ
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ครับ
ไม่จะไปพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เจอแล้วเนี่ย
โอ้วัยรุ่น
ร้อนรุ่มเพียงไรนำวันเกรงกับคนทำนาภาษาคนคนละควายทำนาภาษาควายคนละควายความหมายมันลึกล้ำลึกล้ำทำนามันเนิ่นนานแข่งขันการงานมาเนิ่นนานสำราญเรื่อยมาประสบใจ เพลงจะจบแล้วนะครับช่วยหน่อยนะครับ
ครับผมครับโอ้โห มาเลยฮะจอดได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จอดได้
สำคัญมันคงคือความตาย
เพลงจบแล้วครับ
เย้
อะไรนะขออีกรอบครับอะไรนะ
ไม่จบแล้วจบแล้ว
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อเราฟังไปขอครับขออีกรอบครับโอ้โหตกใจ อ่ะบททดสอบเรารู้เราไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้เรามานับกันเลยดีกว่านับเลยครับพี่จียอน30ลูกเท่านั้นถึงจะผ่านถ้า30ผ่านเพิ่งอีก20เราเอาไปตีปิงปอง
เอาเหรอ
ใช่
ใครบอก
เขาบอกเอง
หนึ่ง
เอาหนึ่ง
อ่ะสอง
สอง
สาม
สามพี่โยนอย่างนี้เลย
สี่
สี่ครับ
17นะคะ
วอลเลย์บอลครับวอลเลย์บอล
ค่ะ
ตกครับ17
19
ไปสิเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมเสียงเหลือน้อย
โอ้ย
นี่เท่าไหร่นะ24
โอ้
24แล้ว
จะทันไหมเนี่ย
เอาหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
24
25อีก5เท่านั้นอีก5เท่านั้น26เฮ้ย27 28สนุกเลยสนุกเลยเหลืออีก2ลูกเท่านั้น28ทำไมทำหน้างั้นอ่ะเอาให้เดี๋ยวนี้เหรอ29 29แล้วลุ้นมากเลยเดี๋ยวสาวกับแป๊บลุ้นไหมลุ้นไหมว่าจะต้องให้ถึง
ก็แล้วแต่ผู้ชม
แล้วแต่ผู้ชมโอเคเรามีจิตที่ศรัทธาที่ดีมาก29มีอีกไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีถ้าไม่มีนี่จบเลยนะภารกิจถือว่าไม่ผ่าน
30 31 32 33
โอ้มีอีกไหม
4
34หมดยังขาด
และแล้วก็ผ่านบททดสอบของเราไปครบแล้วนะครับเจ๋งสุดๆไปเลยครับพี่น้องครับเอา
เก่งขนาดนี้
มีความนี่ยิ่งกว่าคำว่ามีความสามารถ
ใช่ค่ะ
ผมบอกเลยว่าอาร์ตเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะเป็นศิลปิน
จริงๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดนตรี
อืม
วาดภาพ หรือแม้กระทั่งความคิดของเขา
ใช่
การใช้ชีวิตวิธีคิดเขา เกิดมาเพื่อที่จะเป็นศิลปินจริง ๆ และ
อายุแค่12เอง
ถูกต้องฮะอนาคต
แต่ว่า น้องคืออันนี้คือเหมือนแบบใช้ความสามารถของตัวเอง
ได้อีกไกลอ่ะ ใช่
แล้วได้เงินด้วย
ถูกต้องและนำเงินไปเป็นทุนการศึกษาและที่สำคัญ
และไปทำบุญด้วยค่ะ
ถูกต้องฮะนี่ฮะนี่คือ เรียนนอกห้องจริงๆวันหนึ่งผมจะจับน้องอาร์ตกับน้องที่เล่นเปียโนมา
ใช่ค่ะ
featuring กัน
โอ้
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
สองคนนี้เอาละฮะทางรายการ After School ขอมอบทุนการศึกษาให้น้องอาร์ต 5,000 บาท
5,000 บาท
ก็อย่าลืมนำไปทำบุญนำไปเป็นการศึกษาแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวให้น้องอาร์ตเชิญชวนเพื่อนๆที่
อ่า อืม <laughs>
หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
ก็เวลาที่ว่างๆก็ควรจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นผมที่มาเล่นดนตรีนะคะ
ครับ ฮะ
ก็เราอาจจะทำอย่างอื่นเช่นอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ที่มีสาระเป็นหนังสือเกี่ยวกับเราอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ชอบชอบ
คุณผู้ชมใครที่อยากเห็นเบื้องหลังของรายการ After School นะคะ สามารถติดตามของเราได้ที่ Facebook หรือว่า Instagram After School Season 2 ค่ะ
ใช่แล้วยังมีภาพเบื้องหลังหลุดๆของพวกเราและทีมงานด้วย
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้เวลาอะไรของรายการหมดลงแล้วส่วนสัปดาห์หน้าเราสองคนจะไปบุกโรงเรียนไหนและไปเจอเด็กคนไหนอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สักเพลงสักเพลง
ฉันเกิดจากแดนอีสาน มาถึงกันนั้นที่เคยดูหมิ่นดูแคลนจากวันนี้ไปเราที่ต่างแดนก็อะไรแสงมาจนต้องจากบ้านมา คนเร่ผ่านเรือฉันไป มันไฟไหมผูกพัน ไอ้กันสุดท้ายเลยไปจากลา ไม่ทำงานเลยมาก็เพื่อตั้ง
ที่มาเปิดหมวกก็เพราะต้องการช่วยเหลือครอบครัวและอยากมอบความสุขให้คนฟังครับ
และในสัปดาห์หน้า พบกับน้องลูกเกดสาวน้อยน่ารักอารมณ์ดีและ ความแม่นดีกรีนักกีฬายิงปืนเยาวชนทีมชาติเลยทีเดียว ติดตามชมได้ในรายการ After School เรียนนอกห้องสัปดาห์นี้นะครับ โอ้ย